ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สัพพัญญุตญาณนิเทศ ข้อ 290 ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะอรรถว่ารู้สภาพปัญญา อันแตกฉานดีในอรรถแห่งอัตถปฏิสัมภิทาตลอดทั้งหมด และอื่นๆ รู้สภาพปัญญาอันแตกฉานดีในธรรมแห่งธรรมปฏิสัมภิทา สภาพปัญญาอันแตกฉานดีในนิรุตติแห่งนิรุตติปฏิสัมภิทา สภาพปัญญาอันแตกฉานดีในปฏิภาณแห่งปฏิภาณปฏิสัมภิทาตลอดทั้งหมด ชื่อว่าอนาวรณญาณ เพราะอรรถว่าในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะอรรถว่า รู้อินทริยปโรปริยัตญาณ รู้ญาณในฉันทะเป็นที่มานอนและกิเลสอันนอนเนื่องแห่งสัตว์ทั้งหลาย รู้ยมกะปฏิหาริยญาณ รู้มหากรุณาสมาปฏิญาณตลอดทั้งหมด ชื่อว่าอนาวรณญาณ เพราะอรรถว่าในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น
พระสัพพัญญุตญาณพระปัญญารู้สรรพสิ่งทั้งปวงไม่มีอะไรขวางกัน เกิดขึ้นพร้อมกับอาสวัคยญาณปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ถึงความเป็นพระอรหันต์ ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้รู้แจ้งโลก ผู้เป็นสารถีฝึกบุรุษได้ไม่มีบุรุษอื่นยิ่งไปกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้มีโชคเป็นผู้จำแนกธรรม แม้ญาณอื่นๆมีญาณ73ประการเป็นต้น ก็รวมลงในพระปัญญาที่เรียกว่าสัพพัญญุตญาณ แม้ทศพลญาณ พระญาณที่เป็นกำลังของพระพุทธเจ้า10ประการ อันประกอบไปด้วยฐานาฐานญาณ ปัญญากำหนดรู้ฐานะคือเหตุที่เป็นไปได้และอฐานะคือเหตุที่เป็นไปไม่ได้ วิปากญาณพระปัญญากำหนดรู้ผลแห่งกรรม สัพพตคามินีปฏิปทาญาณ พระปัญญากำหนดรู้ทางไปสู่ภูมิทั้งปวง นานาธาตุญาณพระปัญญากำหนดรู้ธาตุต่างๆ นานาธิมุตตกญาณปัญญากำหนดรู้อธิมุตคืออัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายอันเป็นไปต่างๆกัน อินทริยปโรปริยัตตญาณ พระปัญญากำหนดรู้ความยิ่งและความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย ชานาทิสังกิเลสาธิญาณ พระปัญญากำหนดรู้อาการมีความเศร้าหมองเป็นต้นแห่งธรรมมีฌานเป็นต้น ปุเพนิวาสานุสติญาณ พระปัญญากำหนดระลึกชาติหนหลังได้ จุตุปปาตญาณ พระปัญญากำหนดรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นไปต่างๆกันโดยกรรม และอาสวัคยญาณ พระปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ซึ่งเกิดพร้อมกับพระสัพพัญญุตญาณ แม้ญาณ73ประการ มีสุตตมยญาณ พระปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้สดับมา ศีลมยญาณ ปัญญาในการสำรวมศีล สมาธิภาวนามยญาณ สมาธิภาวนามยญาณ ปัญญาในการสำรวมจิตตั้งมั่น ธรรมทิฏฐิญาณ ปัญญากำหนดปัจจัยที่ตั้งแห่งธรรมทั้งหลายเป็นต้น พระปัญญารู้ชัดในญาณต่างๆ คือญาณ67ในเบื้องต้นที่ทั่วไปแก่สาวกทั้งปวง ซึ่งประกอบไปด้วยสุตตมยญาณ ศีลมยญาณ สมาธิภาวนามยญาณ ธรรมทิฏฐิญาณตามที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น และญาณที่ทั่วไปแก่สาวกทั้งหลายในเบื้องปลาย อันประกอบไปด้วยทุกขญาณ ปัญญาในการกำหนดรู้ทุกข์ นิโรธญาณ ปัญญาในการกำหนดรู้สภาวะที่ควรทำให้แจ้ง มรรคญาณ ปัญญาเป็นทางนำไปสู่ความดับทุกข์ ควรอบรมให้เกิดให้มีขึ้น ทุกขญาณ ญาณในทุกข์ ทุกขสมุทัยญาณ ญาณในเหตุแห่งทุกข์ ทุกขนิโรธญาณ ญาณในการดับทุกข์ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาญาณ ญาณในข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในอัต ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ญาณแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาแตกฉานในภาษาทั้งปวง ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ ญาณตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นญาณสาธารณะคือทั่วไปแก่พระสาวกทั้งหลาย แม้ในญาณหรือในวิชาหรือในอภิญญาอื่นๆ ซึ่งเป็นญาณทั่วไปแก่สาวกทั้งปวง ก็อยู่ภายใต้พระสัพพัญญุตญาณ ไม่ว่าวิชาหรืออภิญญาใดๆที่พระสาวกบรรลุแล้ว อันประกอบไปด้วยโลกุตตรมรรคโลกุตตรผล ซึ่งเป็นโลกุตตรกุศลและโลกุตตรวิบาก อันเป็นไปในสาวกทั้งปวง คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหัตตมรรคและอรหัตตผล ซึ่งสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลในระดับต่างๆ อันประกอบไปด้วยความเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ โดยเฉพาะความเป็นพระอรหันต์นั้น ทั้งที่เป็นไปในส่วนของสุขวิปัสสโก ผู้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ด้วยการเจริญวิปัสสนาล้วน เตวิชโช ผู้บรรลุด้วยวิชชาสาม คือปุเพนิวาสานุสติญาณ จุตุปาตญาณ และอาสวัคยญาณ พระอรหันต์ชลพิญโย คือผู้ได้พิญญาหก ได้แก่อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ ทิพโสต หูทิพ เจโตปริยญาณกำหนดรู้ใจหรือกำหนดรู้อัธยาศัยของบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ จุตุปาตญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลาย หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าทิพจักษุ และอาสวัคยญาณปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไป และพระอรหันต์ปฏิสัมภิทัปปัตโต คือผู้บรรลุปฏิสัมภิทาญาณสี่ พระพุทธเจ้าผู้เป็นสัพพัญญุตญาณก็ทรงรู้อย่างแจ่มแจ้งทั้งสิ้นในพระสาวกเหล่านั้น และญาณหกประการในเบื้องปลาย อันไม่สาธารณะแก่พระสาวกทั้งปวง เป็นพระญาณเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น อันประกอบไปด้วย อินทริยปโรปริยัตญาณ พระปัญญาในการรู้ความยิ่งและความหย่อนอินทรีย์แห่งสัตว์ทั้งหลาย อาสยานุสยญาณ พระปัญญาในการกำหนดรู้อาสยะ คืออัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลาย และอนุสัยคือกิเลสที่นอนเนื่องในสันดานของสัตว์ทั้งหลาย ยมกปาฏิหาริยญาณ พระปัญญาในการแสดงยมกปาฏิหาริย์ มหากรุณาสมาปัตติญาณ พระปัญญาในมหากรุณาสมาบัติ สัพพัญญุตญาณ พระปัญญารู้ในสรรพสิ่งทั้งปวง อนาวรณญาณ ปัญญารู้สรรพสิ่งทั้งปวงโดยไม่มีเครื่องกั้น แม้ญาณในเบื้องปลาย6ประการ ซึ่งไม่ทั่วไปแก่พระสาวกทั้งหลาย มีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น ญาณทั้ง6ประการนั้น ก็คือพระสัพพัญญุตญาณนั่นเอง คือรวมลงในพระสัพพัญญุตญาณทั้งสิ้น สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สัพพัญญุตญาณิเทศ 290 หากถามว่า พระสารีบุตรเถระกล่าวญาณสี่มีอาทิว่า อินทริยปโรปริยัตตญาณ แล้วทำไมไม่กล่าวพระสัพพัญญุตญาณไว้เล่า ตอบว่าเพราะญาณสี่ที่ท่านกล่าวไว้เป็นสัพพัญญุตญาณ เมื่อกล่าวสัพพัญญุตญาณโดยประเภทแห่งอารมณ์ก็ไม่ควรกล่าวถึงญาณนั้น อันหนึ่ง พระสัพพัญญุตญาณย่อมเป็นอารมณ์แห่งพระสัพพัญญุตญาณนั่นแหละ